นี่วันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 วันนี้ระลึกนึกถึงบทพุทธภาษิตที่ ท่านกล่าวไว้ว่า นัตถิจิตเตปสันนัมหิอปกานามทักขินา เมื่อจิต เลื่อมใสศรัทธาแล้ว ทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี อาตมาภาพได้เคยใช้พุทธภาษิตนี้เนี่ย ในการ บอกสอนญาติโยม เมื่อครั้งตอนวันทอดกฐินสามัคคีที่นี่เนี่ยเมื่อ ปลายปีที่แล้ว เพราะว่า <coughs> โดยความคิดแล้ว ก็กลัวว่า จะมีการเปรียบเทียบกัน ผู้ที่ทำด้วยจำนวนจตุปัจจัยที่ น้อย จะไปเปรียบเทียบกับผู้ที่ไปทำด้วยจำนวนจตุปัจจัยที่มาก นี่การที่เราวัดค่าของ สิ่งต่างๆเนี่ยว่าเป็นมากหรือน้อยเนี่ย ประการหนึ่งมันก็เป็นสมมุติเครื่องใช้ทางโลกนะ อีกประการหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของวัตถุสิ่งของ ซึ่งมันก็ไม่แน่เสมอไปว่า บุญที่ได้นั้นจะมากน้อยนะ ตามปริมาตรของวัตถุสิ่งของหรือเปล่านะ คำที่บอกว่านัตถิจิตเตปสันนัมหิอปกานามทักขินาเนี่ย ก็ยิ่งสอดแสดงให้เห็นถึงว่า สิ่งที่จะเรียกว่าน้อยหรือมากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณวัตถุนะ แต่เป็น สิ่งที่เรามีความเลื่อมใสศรัทธาในจิตใจ เมื่อจิตเลื่อมใสศรัทธาแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี ความเลื่อมใสศรัทธานั้นก็คือความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยเฉพาะความเลื่อมใสศรัทธา ในการลงมือประพฤติปฏิบัติ แต่ในวันนี้เนี่ย <coughs> เมื่อระลึกนึกถึงบทพระบาลีบทนี้เนี่ย ไม่ได้นึกถึงในมุมของ ปริมาณของวัตถุสิ่งของที่มากหรือน้อยนะ แต่ ระลึกนึกถึงในความเลื่อมใส ในสิ่งที่แตกต่างหลากหลายไป กล่าวคือ ความเลื่อมใสในการ ทำทานมีความเชื่อในผลของ การกระทำคุณงามความดีในการทำทาน เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนเราเนี่ย พอจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเมื่อทำบุญทำกุศลเนี่ยตัวเราก็มีความแช่มชื่นใจ ได้การเป็นการสะสมอานิสงส์เป็นการสร้างจิตใจที่ปรารถนาดีกับผู้อื่น แล้วจิตใจที่ปรารถนาดีกับผู้อื่นให้พ้นทุกข์นี่แหละ ก็จะเป็นจิตใจที่ดีแล้วก็จะนำพาชีวิตเราให้ดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ความแตกต่างหลากหลายในศรัทธาอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะปลูกฝังก็คือศรัทธา ในการประพฤติปฏิบัติในการลงมือประพฤติปฏิบัติ หรือว่าถ้าเกิดพูดแบบไม่อ้อมค้อมก็คือว่าคนไทยเราบางครั้งอาจจะมีศรัทธาในการทำทานแต่ว่ายังไม่ได้มีศรัทธามากในการภาวนา ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยภาวนาเนี่ยเป็นหลักใหญ่ใจความ ในพระพุทธศาสนานะเพราะเป็นเครื่องที่จะทำให้บุคคลนั้นๆพ้นจากความทุกข์ใจพ้นจากความไม่สบายใจไปได้ ถ้าเราลองมองไปที่สังเวียนจิตใจของเราเนี่ย บางครั้งเราก็จะเห็นว่า มันเป็นความสุข บางครั้งเราก็จะเห็นว่านะมันเป็นความทุกข์ หรือบางครั้งเราจะเห็นมันเป็นกลางๆนะมันไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นแต่เพียงลักษณะอาการของสภาวะในจิตใจที่มันปรุงแต่งไปตาม เหตุปัจจัย สังเวียนในจิตใจนี้ก็เลย เป็นสิ่งที่สำคัญว่าถ้าเรามีความศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติ เราก็จะมองเห็นสิ่งที่มันปรุงแต่งในจิตใจ อะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์อะไรคือความดับทุกข์อะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือว่าเรียกว่าเป็นอริยสัจสี่ ซึ่งแน่นอน ความทุกข์เป็นสิ่งที่เรามักจะเจอกันอยู่ประจำเนืองๆ แม้ว่านั่งอยู่บนศาลานี้ ถ้าไม่ได้มีความทุกข์อะไรก่อนหน้านี้ ก็เคยมีอยู่ก่อน หรือก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยมีความ ไม่สบายใจยังสบายใจดีแต่บางทีมานั่งแล้วบางทีนึกถึงเรื่องราวต่างๆบุคคลต่างๆสิ่งต่างๆโลกธรรมต่างๆความทุกข์มันก็ บางครั้งก็เกิดขึ้นกับเราได้ มีข้อคิดอย่างหนึ่ง ที่น่าคิดก็คือ คนเรานี่เวลาเกิดมานี่ในวัฏสงสารนี่เกิดเกิดตายเกิดตายหลายภพหลายชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วนะ ท่านอุปมาว่า น้ำตาของเราคนเดียว มากกว่า น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ซะอีก นี่อุปมาอุปมาอุปไมย ดังนั้นเนี่ย ในชาตินี้เนี่ยเราบอกเราทุกข์เรื่องใดเรื่องหนึ่ง เรามองใกล้มากเราก็เห็นว่า มันมีเรื่องนี้เนี่ยที่เราทุกข์มาก แต่ถ้าเรามองโดยภาพรวมกว้างๆเลยนะ ในภพชาติที่เกิดตายเกิดตายโอ้โห มันจริงอย่างที่ท่านว่าท่านอุปมาไว้ ว่าน้ำตานี่มากกว่า น้ำในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่หลอกให้เรา ต้องมามีน้ำตาอยู่นะทุกภพทุกชาติอย่างนี้ แล้วหลอกเรา เฉพาะชาติปัจจุบันนี้เนี่ยหลอกเราเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ย สมมุติว่ามีเรื่อง อกหัก มีเรื่องทุกข์ใจเรื่องใด เรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องบุคคลอันเป็นที่รักอะไรต่างๆแล้วเราก็ทุกข์อยู่เนี่ยในชาตินี้เนี่ยทุกข์เด่นอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วก็มีทุกข์เรื่องรองเรื่องเศรษฐกิจการทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็คือความโมหะความหลง ความหลงประการหนึ่งก็คือหลงยึดอยู่ในแค่สภาวะเนี่ยในปัจจุบัน ภพชาติในปัจจุบัน ถ้าถอยก้าวหนึ่งก็จะเห็นว่าโอ้จริงๆแล้วเนี่ยทุกภพทุกชาติเลยอย่าว่าแต่ชาตินี้เลย ทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นเช่นนี้แหละ หลงยึด ในกิเลสเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเหมือนอย่างนี้แหละ ถ้าเปรียบแล้วเหมือนชาตินี้เนี่ยเหมือนภาพยนตร์เรื่องนึง ชาติที่แล้วเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องนึงชาติก่อนๆก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องนึง เราเป็นตัวแสดงคนเดิมสวมบทบาทแตกต่างกันไป บทบาทในชาตินี้เราทุกข์เพราะเราเป็นพ่อบทบาทในชาติที่แล้วเราทุกข์ในมุมของ ภรรยาบทบาทชาติก่อนนั้นเราทุกข์ในมุมของสามีบทบาทชาติก่อนๆเราทุกข์ในมุมของลูกน้อง บทบาทชาติก่อนๆมันทุกข์แต่ในมุมของเจ้านาย ก็ดูแล้วว่า แต่ละภพแต่ละชาติก็เป็นเช่นนั้นนะ เหมือนกับภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะ อาตมาก็เคยพูดไปแล้วนะ ภาพยนตร์ทุกๆเรื่อง เล่นเรื่องเดิม เล่นเรื่องเดียวกันเล่นเรื่องเดิม เล่นเรื่องความโลภความโกรธความหลงของคนเหมือนกัน แตกต่างกันไปในเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยบทภาพยนตร์เหตุปัจจัยสภาวะสิ่งแวดล้อมเหตุปัจจัยความยาวความสั้นของภาพยนตร์ เหมือนกับชีวิตคน มีความยาวความสั้นชีวิตต่างกัน มีความยืนยาวความสั้นต่างกัน มีผู้คนเกี่ยวข้องต่างกันมีฐานะอะไรต่างกันในตัวเราคนเดียวในแต่ละภพชาติที่ผ่านมา แต่มองภาพรวมแล้วสิ่งที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งให้ชีวิตขึ้นลงสุขทุกข์หัวเราะร้องไห้เนี่ย เรื่องเดิม เรื่องเดียวกันเรื่องเดิม เรื่องของความโลภความโกรธความหลง เรื่องของกิเลสเรื่องของกรรมเรื่องของวิบาก มีมันหมุนวนเป็นวัฏฏะอยู่อย่างนี้ ก็เลยได้ข้อคิดประการหนึ่งว่า แต่ละภพชาติที่ผ่านมาผ่านไปนี่ เรา ถูกกิเลส หลอกใช้มานะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปถึงขนาดเรื่องความโกรธนะแค่เรื่องกิเลสเรื่องการกินเนี่ย นะ สมมุติว่าหมอบอกว่าห้ามรับประทาน เกลือเยอะนะ แล้วเราก็แหมแบบ เจออาหารที่มีรสเค็มนิดนึงก็มันก็เจริญอาหารนะ ก็ถูกหลอกอีกแล้วก็ ทานไป แล้วเราก็บอกว่าต่อไปเราจะงดแล้วอาหารที่มีรสเค็มหรือมีโซเดียมเยอะ พออีกวันนึงก็ลืมอีกแล้วก็ ลืมไปว่าเมื่อวันก่อน สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทานเค็ม อ้าวชาติ วันนี้ อ้าวทานอีกแล้วนะ เห็นว่ามันถูกหลอกอยู่ประจำถูกหลอกอยู่ประจำ เพราะความโกรธ เคยโกรธจนถึงขนาด ลงไม้ลงมือเนี่ยบางทีตีลูกนี่ จะตีนิดเดียวตีไปตีมาตีเยอะตีหนักตีแรง เราก็สัญญากับตัวเองว่า จะไม่โกรธลูกแล้วจะไม่ตีแรงขนาดนี้แล้ว พอลูกงองแงอีกทำผิดอีก ไปพลั้งมือตีบางทีตีแรงกว่าเดิมอีก โอ้นี่ ความโกรธหลอกเราอีกแล้ว มันหลอกอย่างนี้นะ แล้วกิเลสของเรามันมีแค่ ความโลภอยากจะกินอาหาร หรือความโกรธโทสะอย่างเดียวหรือเปล่ามันหลายอย่าง ความโลภความโกรธความหลงนี่ มันหลายอย่างกินกามเกียรตินะบางทีคนเราติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่อย่าว่าแต่ว่าเด็ก ติดเกมเลยนะ เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ติดการพนันออนไลน์อย่างนี้นะลองดูนะถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ท่านใดติดพนันออนไลน์เนี่ย อ้าว สัญญากับตัวเอง จะไม่เล่นแล้วนะหมดแล้วเงินหมดแล้ว เดี๋ยวพอมีเงินอีกเงินเดือนออกอีกเอาเล่นอีกเนี่ย ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทำไม เราถูกกิเลสหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก เราสัญญาว่าจะไม่เอาตัวนี้แล้วก็ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย ภพชาติที่เราบอกภพชาติทางร่างกายที่เกิดมาเนี่ย ชาตินี้ชาตินั้นชาติที่แล้วชาติอะไรนะ ยังไม่สู้เท่าภพชาติทางจิตใจภายในนะ ภพชาติทางร่างกายที่เกิดขึ้นเป็นตัวเรานี่ ถ้าเรามาดูให้ดีย่อมาดูภพชาติในจิตใจเนี่ยเอ้ามันซ้ำอีกแล้วเนี่ย ว่าจะไม่ทานเค็มเอาทานเค็มอีกแล้ว ว่าจะไม่ตีลูกเอ้า ตีอีกแล้วว่าจะไม่เล่นพนัน เอ้าเล่นอีกแล้ว นี่ไม่ได้เอามาพูดเพื่อ ตำหนิติโทษท่านทั้งหลายนะ เอามาพูดให้เป็นข้อคิด ให้เห็นว่า คนเรานี้ มักจะถูกกิเลสหลอก แล้วมันก็หลอกซ้ำเรื่องเดิมๆอยู่เสมอซ้ำเรื่องเดิมๆอยู่เสมอ มองแล้วเหมือนกับ ใจเราเนี่ยคนเราใจเราเนี่ยเหมือนถูกกิเลสหลอกใช้นะ แต่ว่า แล้วคนเราเนี่ย หลอกใช้กิเลสมั่งได้ไหม เราต้องฉลาดสิ เราถูกกิเลสหลอกใช้มาหลายภพหลายชาติ แล้วเรา หลอกใช้กิเลสมั่งได้ไหม นะ นึกถึง วันสงกรานต์ที่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า สงกรานต์แปลว่ากลืนกิน คนไม่ฉลาดก็ถูกเวลากลืนกิน คนฉลาดก็เป็นผู้กลืนกินกาลเวลา ถ้าคนไม่ฉลาดก็ถูกเวลามันใช้เอา นะใช้ไป จะให้มันเสียเวลาในชีวิตไปในเรื่องต่างๆ ถ้าคนฉลาดก็ได้ใช้เวลาเอาเวลานั้นมาเป็นอุปกรณ์ที่เราได้ใช้ในการบำเพ็ญความดีใช้ในการบำเพ็ญให้ พ้นจากความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยนั่นคือคนฉลาด คนไม่ฉลาดก็ถูกเวลากลืนกินกลืนกินอายุสังขารไปกลืนกินความดีไปกินกินต่างๆอ๋อ มันไม่ใช่ว่าเราเป็นถูกคนถูกใช้อย่างเดียวเราไปใช้มันก็ได้สิล่ะไอ้เวลานี่ ดังนั้นพอเรามาคิดถึงเรื่องโอ้ภพชาตินี้ กิเลสมันหลอกเรา หลายภพหลายชาติแล้ว อย่าว่าแต่ภพชาติทางร่างกายเลยนะไอ้ภพชาติทางจิตใจเนี่ยอยากอะไรอยากซ้ำๆสัญญาตัวเองแล้วก็ยังไม่ได้ แล้วเราหลอกกิเลสหลอกใช้กิเลสมั่งได้ไหม เราเอากิเลสมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเรามั่งได้ไหม ได้สิ คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเอากิเลสมา ใช้ยังไง ใช้พิจารณา แล้วก็ให้เกิดเป็น ธรรมะ ให้เกิดเป็นองคุณให้เกิดเป็นคุณธรรมในจิตใจ เช่น พิจารณาในหลักของศีลสมาธิปัญญาแล้วโอ้ มันเป็นเรื่องของ ศีลเรารักษาดีไหมสมาธิเราทำเข้มแข็งพอไหม ถ้ามีสติมีสมาธิพอนี่ มันจะผ่านด่านกิเลสไม่ถูกหลอกซ้ำไปได้นะ เหมือนเด็กมีสมาธิว่า เดี๋ยวจะเดินจากประตูห้างตรงนี้นะเดี๋ยวจะเดินเข้าไป ที่โรงเรียนกวดวิชาตรงนี้นะ มีสมาธิดีเดิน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 ผ่านร้านเกมผ่านร้านขนมผ่านร้านของเล่นอะไรไม่สนใจเดินเดินเดินไปถึง โรงเรียนกวดวิชานี่ สมาธิดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กที่ วอกแวกนะเอ้ยอันนี้ตู้เกมเอ้ยอันนี้ร้านขนมเอ้ยอันนี้ร้านขายของเล่น ก็ไม่ถึงโรงเรียนกวดวิชาสักทีหนึ่ง เหมือนกันนะฉันใดก็ฉันนั้นนะ กำลังของสมาธิเรานะมันแน่วแน่พอไหมที่เราจะเห็นว่า กิเลสตัวนี้โอ้มันเป็นกิเลสมันของไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าดับกิเลสได้เนี่ยมันจะของดี จะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะ สมาธิเราเข้มแข็งพอไหม นี่เราใช้กิเลสเพื่อจะได้มองเห็นว่า ศีลสมาธิปัญญาเราเนี่ยเพียงพอไหม ถ้าเพียงพอก็ผ่านไปได้ หรือเมื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย เขาบอกว่านั่งสมาธิเนี่ยรู้ลมหายใจเข้าออกรู้สิ่งที่มากระทบ จิตก็จะสงบเป็นสมถะ แล้วก็จะเจริญวิปัสสนาคือเห็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป พอกิเลสเกิดขึ้นอ๋อเนี่ยเราจะใช้กิเลสมั่งเราถูกกิเลสใช้มาหลายอย่างหลายภพหลายชาติแล้ว เราจะกลับตาลปัตรมั่งจะใช้กิเลสมั่ง เห็นความโกรธ เราไม่ไปทำตามความโกรธความโกรธก็ดับไป เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นวิปัสสนาเห็นไตรลักษณ์เป็นวิปัสสนาทางด้านปัญญานี่เราได้ใช้กิเลสให้เกิดประโยชน์ แทนที่เราจะถูกกิเลสใช้ ถูกกิเลสหลอกใช้หลายภพหลายชาติแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราได้เอากิเลสนะ มาใช้ ถูกกิเลสมาใช้นะเนี่ยคิดสลับกันบ้างนะ ทำไมเราต้องไปเป็นทาสของมันอยู่ตลอดนะเราเอามันมาเป็นเบี้ยล่างให้กับเราบ้างนะ นั่นแหละนึกถึงคำของหลวงพ่อพุทธทาสที่บอกว่า ถ้าเราเป็นคนเขา ก็เราก็ถูก เวลานะกลืนกิน ถ้าเราเป็นคนมีสติปัญญา เราก็เป็นผู้ กลืนกินกาลเวลาก็คือได้ใช้กาลเวลาหรือแม้กระทั่ง อะไรแม้กระทั่งอยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือกาลเวลา เช่นบอกว่าจิตของพระอริยเจ้าเนี่ย เป็นอมตะ อยู่เหนือทุกอย่าง อยู่เหนือกาลเวลาคำว่าอมตะก็คืออยู่เหนือกาลเวลาใช่ไหม เพราะว่าอะไรไม่ต้องมีความ เกิดความตายแล้วไม่มีภพชาติทางจิตแล้วไม่มีความเกิดความตายแล้ว ถ้ามีกาลเวลานี่ยังมีนะ กลางวันกลางคืนสั้นยาวยังมีการเปรียบเทียบกัน ได้ ว่ากลางวันกลางคืนสั้นยาว หรืออะไรแต่ว่าจิตที่เป็นของพระอริยเจ้าท่าน เปรียบเทียบ อะไรไม่ได้แล้วอยู่เหนือสมมุติ อยู่เหนือสมมุติทุกอย่างแล้วอยู่เหนือสมมุติทุกอย่างแล้ว เป็นอมตะแล้วไม่เป็นอะไร ทั้งหมดทั้งปวงทั้งสิ้นแล้ว ไม่เป็นอะไรทั้งหมดทั้งปวงทั้งสิ้นแล้ว ดังนั้นหลักของเราก็คือเราเจริญสติ อยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญานี่แหละ แล้วก็มองอะไรในบางครั้งเรามองใกล้เกินไป มันก็หลงไปอย่างหนึ่งนะเช่นบอกว่ามองปัญหา ใกล้เกินไปเราอาจจะเห็นปัญหาเนี่ยโอ้โหปัญหาใหญ่ คับหัวคับโลกเราเลยนะแต่ถอยมาสักก้าวหนึ่งบางทีเราก็เห็นว่าเอ้ย ปัญหาคนอื่นเขาก็มีเหมือนกันหนักกว่าเราแต่ทำไมเขาไม่ทุกข์เท่ากับเรา หรือดูอย่างพระพุทธเจ้าหรือดูอย่างพระอริยเจ้าในสมัยพุทธกาล บางทีแม้กระทั่งปัญหาใหญ่แม้กระทั่งเสือกินอย่างเงี้ยเสือมากัดอย่างนี้นะ ท่านก็ยัง ไม่ทุกข์ใจไปขนาดนั้นบางทีก็รู้ธรรมเห็นธรรมขณะเสือกำลังกัด แปลกนะ ของเราขนาดปัญหาใหญ่ขนาดเสือกัดไหมนะ หรือว่าบางที อุบาสิกาบางคนเสีย ภรรยาเสียสามีเสียลูกเสียพ่อเสียแม่ ทุกข์มากนะ บางทีปัญหาใหญ่มากกว่าเรานี่ เรายังมีลูกยังมีสามียังมีพ่อมีแม่ แต่เราทุกข์ ท่านก็ทุกข์ แต่ท่านทุกข์แล้วไอ้ทุกข์ของท่านมันเดินไปจนถึง ความเป็นอริยะนะ กำหนดสติ พิจารณาเห็น แล้วก็กำหนดสมาธิ พิจารณาปัญญาเห็น กลับกลายเป็นพระอริยะเจ้า ดังนั้น ในคน ที่มีเหตุปัจจัยเสมอกัน เราก็บอกว่าปริมาณความทุกข์ มันก็เปรียบเทียบกับ ความมากความน้อยชั้นทุกข์มากกว่าเขาเราก็เลย มีความรู้สึกไม่สบายใจ แต่ในปริมาณความทุกข์ที่เท่ากัน คนที่มีปัญญา มากกว่าก็แก้ปัญหาได้ดีกว่า คนที่มีปัญญามากกว่าแก้ปัญหาได้ดีกว่า เหมือนมี สมมุติว่ากะหล่ำปีหัวหนึ่งใหญ่เท่ากันนะ คนสองคนคนหนึ่ง มีด คมอีกคนหนึ่งมีดทื่อนี่ ก็หั่นกะหล่ำปีได้นะ ไม่เท่ากัน หั่นความเร็วในการหั่นความ ละเอียดในการหั่นความสวยในการหั่น ก็หั่นไม่เท่ากัน เนี่ยฉันใดก็ฉันนั้นแหละ เนี่ยดังนั้นเนี่ยอย่าไปพะวงกับ ก้อนปัญหาเลยนะ มันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยภายนอกนะที่เราก็ไม่ได้อยากจะให้มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันได้มาแล้วนะ แต่ควรจะ พิจารณาว่าตัวเราเนี่ย มีสติปัญญาในแหลมคมกี่มากน้อยนะที่จะแก้ปัญหา กี่มากน้อยที่จะแก้ปัญหา เหตุปัจจัยที่เราทำได้คือตัวเราเหตุปัจจัยที่เราทำได้ แต่เหตุปัจจัยภายนอกนี่เราทำไม่ได้นะทำไม่ได้ อาตมาเนี่ยพิจารณานี้นะ เมื่อ ฤดูฝนปีที่แล้ว ฝนตก แน่นอนฝนตกนี่บริเวณวัดเนี่ยมีตะไคร่ แล้วก็ แม่บ้านก็ช่วยกันขัดดีหมดแล้ว และหน้าที่ของเราก็คือเราก็ต้องเดิน ให้ระมัดระวัง มันก็จะไม่ลื่น ตัวเราเหตุปัจจัยภายในตัวเราคืออะไร เดินระมัดระวัง ไม่ลื่น แต่เหตุปัจจัยภายนอกก็คืออะไรตะไคร่ที่อยู่ภายนอก มันก็คือลื่น มีวันหนึ่งเดินแล้วเราก็บอกว่ากำหนดสติ สติรู้ซ้ายเหยียบขวาเหยียบ ก็ยังลื่น ทั้งที่มันเป็นที่ที่มัน ไม่ควรที่จะลื่น แล้วก็คนงานวัดเขาก็ดูแลอย่างดีว่าขัดเรียบร้อยอย่างดีไม่มีตะไคร่แต่ลื่น ถามว่าลื่นเพราะอะไรมันไม่ได้ลื่นเพราะตะไคร่ มันลื่นเพราะว่าน้ำฝน แล้วเราจะแก้ยังไงมันแก้ยังไงไม่ได้เพราะน้ำฝนมันก็ตกลงมาจากฟ้าทุกคนก็ทำดีสุดแล้วเราก็สติดีแล้วว่าเดินรู้อยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่ พุทโธพุทโธรู้อยู่แต่มันลื่น แล้วจะทำยังไง ก็ไม่ต้องทำยังไงเพราะว่ามันเป็นเหตุปัจจัยภายนอกมันไม่ใช่เหตุปัจจัยภายใน ถ้าเราเดินเผลอเลอไม่ระวัดระวังสติอันนั้นก็ว่าไปอย่าง ถ้าเกิดแม่บ้านถ้าเกิดเขาไม่ได้ดูไม่ได้ขัดคนงานเขาไม่ได้ดูไม่ได้ขัด อันนั้นก็ว่าไปอย่าง อันนี้เขาก็ทำดีแล้ว เราก็ทำดีแล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของน้ำฝนกับบันไดเตี้ยๆเองเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยตรงเนี้ยเตี้ยๆเองลื่น ก้นจ้ำเบ้าลงไปแล้วก็คิดพิจารณาเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร เราก็บอกว่าเรามีสติแล้ว แต่มันลื่น สุดท้ายแล้วเนี่ย ความ พิจารณาเนี่ยมันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยวางเพราะเราก็ที่ว่าดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวาง เหมือนกับวันก่อนก็สนทนากับ พระรูปหนึ่ง ท่านเคยบวชที่นี่แหละแล้วก็ท่านก็ ไป ลาสิกขาไปทำงานแล้วก็บวชใหม่ คราวนี้ก็กลับมาบวชใหม่สนทนากันว่าภาวนาเป็นยังไงดีไหมอะไรต่อมีอะไร จนถึงจุดหนึ่งก็เรื่องของความฝัน บอกว่า ก็แปลกเวลาที่ อยู่ที่ภูมาศนี่ก็มักจะฝันเป็นพระในฝันฝันเป็นพระ แต่ว่าพอตอนนี้ทำไมมัน ไปฝันกับเป็นทีใส่ชุดเป็นโยมอะไรต่างๆเราก็เลยบอกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ต้องถึงความปล่อยวาง เมื่อเราภาวนาไประดับหนึ่งบางทีในความฝันมันอาจจะเป็นพระแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบใจ แสดงว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นพระได้ถึงเนื้อถึงใจเราขนาดในฝันแล้วยังเป็นพระเลยเราก็รู้สึกภูมิใจ อันนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของกำลังสมาธิหรือความต่อเนื่องหรือเป็นสัญญาอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเข้าไปในความฝัน แต่ว่าพอ บวชไปนานๆบางทีเขาลาสิกขาไปแล้วก็มาบวชใหม่อีกรอบนึง ความฝัน ใส่ชุดโยม พอออกจากความฝันมาแล้วก็มาทุกข์นั่งทุกข์ใจว่าเอ๊ะ เราก็ตั้งใจรักษาศีลดีเราก็ชอบ ในสมณเพศแต่ทำไม ในฝันใส่ชุดโยม อาตมาภาพก็เลยได้ให้ข้อคิดว่า คือพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ความยึดติดในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์เนี่ยสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์ ไอตอนเนี้ยที่เราตื่นนอนมาเนี่ย แล้วเรามองย้อนกลับไปตอนที่เราฝัน แล้วเราก็ไปเอามาเปรียบเทียบว่า ฝันแบบนั้นดีกว่าฝันแบบนี้เนี่ยไอตอนนี้มันคือสังขาร ซึ่งมันก็เป็นทุกข์ สุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ว่าภาวนาแล้วต้องหัดปล่อยวาง ชีวิตความแก่ความเจ็บความตายปล่อยวางอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงเลยเพราะว่ามันเป็นขันธ์ห้า แม้กระทั่งความฝันของท่านเนี่ย ก็ต้องปล่อย ต้องวาง ถ้าเกิดว่าลืมตาตื่นมาแล้วใจยังพะวงทุกข์กับความฝันซึ่งความฝันเนี่ยมันก็เป็นสภาวะธรรมในขณะที่สติเราเนี่ยมันอ่อนณปัจจุบันเนี่ยจะเสียประโยชน์ณปัจจุบัน ทุนหายกำไรหดเสียประโยชน์ณปัจจุบัน แต่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า มองให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสียเอ้าแสดงว่าตอนนี้เรามองไม่ดีนี่ มองไปว่าความฝันของเรานี่ เป็นพระมันจะต้องฝันแล้วมันดีกว่าฝันว่าเป็นโยมอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทุกข์ใจ แต่ครูบาอาจารย์บอกว่ามองให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสียตอนนี้เราใจเราเสียไปเนี่ยแสดงว่าเรามองไม่ดี มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมองให้ดีก็คือมองเห็นว่าอ๋อ มันเป็นความปรุงแต่งมันเป็นขันธ์ห้าสุดท้ายเราก็ต้องวางมันไปมันเป็นอดีตแล้วเราอยู่กับปัจจุบันเราก็มีแต่ได้มันจะเป็นยังไงเราก็มีแต่ได้อ๋อเราก็สำรวมเราสังวรระวัง มีแต่ได้ พิจารณาเห็นธรรมะมันไม่แน่หรอกอนิจจังมันไม่แน่หรอก มันอยู่ที่ปัจจุบันอันนั้นมันอดีตมันก็มีแต่ได้นะมองให้ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย แต่ว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทุกข์เรื่องความฝันบางทีมันทุกข์เรื่อง ความโลภความโกรธความหลงตัวอื่นหรือทุกข์เรื่องกิเลสของตัวเราอื่นๆมันก็ทุกข์ไป แล้วคนเราก็เลยละเลย ความอยู่ในปัจจุบัน จริงๆแล้วอดีตแม้กระทั่งวินาทีที่แล้วนะก็เป็นอดีต ก็ต้องละก็ต้องวางอยู่ที่ปัจจุบันดีกว่า อยู่ที่ลมหายใจปัจจุบัน อยู่ที่สติปัจจุบันดีกว่าคราวนี้พออยู่ที่ สติปัจจุบันแล้ว พอใจเรามันมีกำลังแล้วเนี่ยมันปัญหาเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ใจเราจะมีกำลังที่จะไปแก้ปัญหา แต่คนมองใกล้เกินไปบางทีมองเห็นแต่ปัญหา ใจไม่มีกำลังไม่มีสติมีแต่อารมณ์ มีแต่อารมณ์อารมณ์ก็พาให้เกิด ความหม่นหมองความเศร้าหมองจิตไม่มีกำลัง มองไปที่จิตเราโอ้มันเหมือนจิตป่วยจิตไม่มีกำลังพอมัวแต่พะวักพะวงปัญหาของคนนั่นปัญหาของคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน พอจิตมันไม่อยู่ปัจจุบันคราวนี้ก็คว้าแล้วเหมือนคนตกน้ำคว้านู่นคว้านี่คว้านั่นคว้าน้ำเหลว คว้าแล้วเอาจะเอาอันนั้นเป็นที่พึ่งเอาอันนี้เป็นที่พึ่งแต่ไม่ยึดตัวเอง ไม่ยึดพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็ไปเอาหน่อยเดี๋ยวไปเอาอินพรหมยมยักษ์เทพพรหมไปจะอยากจะถูกหวยรวยเบอร์เดี๋ยวอยากจะอะไรต่างๆมันก็มองไปนอกตัวดีไม่ดีก็ อยากจะคิดสั้นอยากจะอะไรบ้าง พอไม่ต้อง พระพุทธเจ้าให้สิ่งที่ประเสริฐกับเราแล้วคือสติอยู่ในปัจจุบัน สติอยู่ในกายเรารู้ตัวในกายไหม หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยคือกายสติอยู่กับกาย สติอยู่กับเวทนาเรารู้ตัวไหม เวทนาทางกายเวทนาทางใจ สติในจิตใจเราเรารู้ไหม ไอความคิดมันก็มีอยู่เท่านี้แหละความคิดดีกุศลความคิดชั่วอกุศลความรู้สึกทางจิตที่มันเป็นกลางๆมันอาจจะคิดแล้วเป็นเรื่องกลางๆหรืออาจจะไม่ได้คิดอะไรก็เป็นกลางๆ เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเห็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงสติอยู่ในธรรมวงจรแห่งธรรมถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ย เราก็ขึ้นชื่อว่า พัฒนาทางจิตแต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรา ไม่ได้ถูกกิเลสมันหลอกใช้ละ เราใช้กิเลสแล้วเราก็ไม่ได้ใช้เฉพาะกิเลสเราใช้ธรรมะด้วยนะสิ่งที่เป็นกุศลด้วย เป็นผู้ฉลาดมาก ใช้ทั้งอุปกรณ์คือสิ่งที่เป็นกุศลก็เอามาใช้กับประโยชน์เราได้ สิ่งที่เป็นอกุศลก็มาพิจารณาแล้วก็มันก็เกิดกุศลได้ก็ยิ่งฉลาดใหญ่เลย วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญวันนี้ก็รู้สึกว่าให้ข้อคิดใน หลายแง่หลายมุมหลายอย่าง ถ้าพวกเราสามารถเอาไปใช้ได้บางอย่างบางประการก็อาตมาภาพก็จะ ดีใจนะดีใจที่บอกให้โอวาทและโยมไปใช้ได้ ก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญให้เป็นผู้ งอกงามในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่เบ่งบานพ้นทุกข์มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าปัญหามามันจะเป็นปัญหาเดิมก้อนเดิมสิ่งเดิมหรือว่าซ้ำภพซ้ำชาติแต่ว่าจิตใจเราดีขึ้นเรื่อยๆก็จะพ้นภพพ้นชาติทางจิตใจขึ้นไปเรื่อยๆเอาเจริญพร